สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ และก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิด DUMP TRUCK THAILAND นะฮะ มาดูรถหล่อรถสวยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์การแสดงประชาสัมพันธ์นะฮะ งานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ งานโปรโมทนะฮะ งานช้างฮะ ก็นำช้างฮะ มาเหมือนกับประชาสัมพันธ์นะ มาโปรโมทงานประจำปีฮะของจังหวัดสุรินทร์นะ ก็เราอยู่ที่ศูนย์นำช้างหลายเชือกฮะแต่ก็มีรถหล่อๆสวยๆนะ วันนี้มาถ่ายรถเจ้านิสสัน UD นะ Q อะไรนะ ผมอ่านไม่ออก UD Truck ของนิสสันฮะรถใหม่ถอดด้ามมาเลยนะฮะ มาดูความหล่อของเขานะฮะ มีกล้องหน้านะ อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะฮะ หมู่บ้านตากลางนะหมู่บ้านช้างนะจังหวัดสุรินทร์ท่าตูมฮะ พาไปชมรถหล่อรถสวยฮะ ตัวนี้ก็เป็นรถสำหรับขนช้างนะฮะ 8 9 10 11 12 ล้อฮะตัวนี้ ใหม่แกะกล่องครับพี่น้อง <coughs> ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยฮะว่ารถคันนี้สเปคเครื่องและก็เครื่องยนต์ ระบบฮะ
23
23อะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ย รถยางรั่ว <laughs> โอ้เป็นถุงลมนะเนี่ย ตัวนี้เป็นระบบถุงลมนะฮะ บานโป่ง
รถคันนี้ชื่อบัวเขียวเหรอ
ไม่ใช่นี่หว่า
ช้างชื่อบัวบาน
ดีนี่หว่า
สำนักไหนครับเนี่ย
ทำจากนครปฐมใช่ไหมคันนี้ ใช่ไหมครับอยุธยา
อ๋อ
390แรง แรงไหม เกียร์ออโต้เหรอ
390 แรงม้าเกียร์ออโต้นะ Q on Nissan UD Truck ใหม่ถอดด้ามฮะ ตัวนี้ก็ประกอบใหม่ทั้งคันอยู่ที่อยุธยานะฮะ บัวบาน FC ไว้ขนช้างฮะวันนี้ก็มาถ่ายรถรอให้ FC ได้ชมได้ดูกันฮะมีกล้อง 360 องศา
เฮ้ยน่าเขาจะใส่ล้อมา
ตัว
ใส่หกล้อเนาะกล้องหน้าด้วย
ข้างหน้าด้วย แล้วก็น่าจะเป็นในรถด้วยมั้ง
อยู่ดีอยู่ดีกินดี
กล้องมีประมาณกี่กล้องครับ
นายใส่เมก้านะ
ฮะ สวยดีนะ
เอาไปใส่เมก้า
เออใส่รถพี่ไหม
เอาไว้ด้านดินนะนาย
เขตเราเพิ่งมีนะอยู่ดีนะเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่นิด เพิ่งมีนะอยู่ดีนอกนั้นมีแต่ฮีโน่กับอีซูซู
ใช่ ใช่
ซีรีส์700
รถส่วนบุคคลส่วนมากก็จะ
นี่ก็ของ
มี แต่รถโรงงานเยอะ
คอนเจ็ค
รถบริษัท รถส่วนบุคคลน้อยฮะ
นี่เราก็ มาดู อยากดูเครื่องมันว่ามันเป็นยังไง เครื่อง ไปครับ ข้างบนก็มีที่กั้นที่
โอ้ร้อน
ครับชาเลยดิ
เอ้า ไหนไปแอบอะไรตรงนั้นน่ะ
สวยมากตรงนี้สวย
ไปฮะดูรถหล่อชมรถสวยแล้วไปดูช้างน่ารักน่ารักบ้างฮะ ว่าไหนไหนตำรวจ ตำรวจ
นะ
ตำรวจนู่น หลบหน่อยหลบหน่อย พี่ไม่ค่อยถูกกับตำรวจนะ
รอ
ใช่ เราเดินคนละทางกันนะนาย
ไป
ไปมาดูช้างสวยๆหล่อๆน่ารักน่ารักฮะเป็นงานประชาสัมพันธ์นะประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะ ก่อนที่จะเริ่มงานก็จะทำการโปรโมทนะฮะแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ ไปให้ พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่จะมาเที่ยวงานประจำปีได้ รับข่าวสารกันล่วงหน้านะฮะ นี่ก็จะเป็นการตกแต่งนะ เจ้าช้างที่จะไปทำการแสดงนะฮะที่ไปจำที่จังหวัดสุรินทร์นะ ฮะ เพื่อดูสวยงามฮะ
ไปเบียนไป เบียนไปเบียนไป เบียนไปเร็ว เบียนไปเบียน เบียนไปเบียน
ชุดแน่นแล้วนะคะชุดแน่นแล้ว
ด้วย
ลืมไม่เป็นไรมั้งวนกะละมังวิ่งเลยนั่นนี่ เอาลองดูป่ะ
ลองดูได้ไหม
ลองดูป่ะ นี่ให้คนนี้เอากะละมัง
เอาเบิ้งเอาด้วยครับเด้อ เอาเบิ้งเอาครับเอาเบิ้งเอาลูกสาวผู้ใดครับผม ขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้อง ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยโอ้วันนี้ เคยเห็นใน TikTok ไหม จุ๊บเจงอ่ะ
เหมือนจะเคยเห็นนะ
ใน TikTok เลย น้องจุ๊บเจงนี่ ที่มีถ่ายยูทูบลงด้วยแล้วก็เห็นใน TikTok
ไปฮะพาท่านผู้ชมไปดูช้างหล่อช้างสวยนะฮะ เกี่ยวกับการโปรโมทงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะฮะที่เรามาได้ถ่ายทำมาให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะฮะวันนี้เป็นงานโปรโมทนะฮะ โปรโมทแจ้งข่าวสารนะฮะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะ ได้รับทราบฮะเกี่ยวกับงานประจำปีของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เดี๋ยวไปจะพาไปดูนะฮะแต่ละเชือกนะฮะ ว่ามีการตกแต่งนะฮะ ให้ดูสวยงามนะฮะ โอ้ คันนี้ตัวใหญ่นะ
โอ้ใหม่ทั้งสามเชือกเลยนะครับ นี่ก็ใหม่นะ อันนี้ก็ใหม่
โอ้
พี่ใจก็ใหม่
โหเชือกนี้เพลวพราวเลย
กิน กองกันไว้กองกันไว้ กินนะนี่นะ ไอเจม
อุ้ย ในหัวในหาง ไปฮะเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะก็นำช้างหลายเชือกนะฮะมาโปรโมทนะฮะณที่ทำการศาลานะ ประจำบ้าน บ้านตะกลางนะคนเลี้ยงช้าง สำหรับคลิปนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ